สวัสดีเพื่อนๆบ้านสวนสุวิมลทุกท่านนะคะ วันนี้บ้านสวนสุวิมลจัดโปรบอนสวยๆราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ เป็นบอนไซส์กระถาง สี่ นิ้ว เอาใจเพื่อนๆที่ทักเข้ามาว่าจะไม่ทำบอนไซส์เล็กแล้วหรอ มีแต่บอนไซส์ใหญ่ วันนี้เราก็มีบอนไซส์เล็กมาให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมเป็นเหมาส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนวิธีการแพ็คเราแพ็คส่งให้ทั้งกระถางเหมือนเดิมค่ะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ อี เอ็ม เอส ต้นไม้ส่งโดยไปรษณีย์สำหรับท่านใดที่ไม่เคยซื้อกับทางสวนวิธีการสั่งซื้อโทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้อัตโนมัติเลยนะคะ ท่านใดไม่สะดวกที่จะโอนตังก็ใช้วิธีจัดเก็บปลายทาง จ่ายให้ไปรษณีย์ตอนรับต้นไม้หน้าบ้านเลยก็ได้ค่ะส่วนท่านใดที่ทักเข้ามานะว่ามีปัญหาเรื่องเพลี้ยแมลงนะคะ มันมาดูดน้ำเลี้ยงบริเวณโคนต้นทำให้เกิดบอนยุบตัวบ้างละกาบแตกบ้างละหัวผุบ้างละทางสวนมีวิธียังไงใช้แบบไหนนะคะ วันนี้นะ สำหรับที่สวนนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ชื่อไดเกิลจีละลายน้ำใส่บัวรดน้ำเนาะลดอัตราใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร กะง่ายๆก็คือประมาณช้อนกินข้าวเราอะค่ะ ประมาณค่อนช้อนเนาะละลายให้ดีแล้วก็ลดนะคะ ลดไปในตู้ได้เลยหรือลดในกระถางได้เลยนะคะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสารตัวเดียวกับกลุ่มสตาร์เกิลแต่เปอร์เซ็นต์เขาจะสูงกว่าซองหนึ่งร้อยกรัมราคาซองละเก้าสิบบาทใครจะจัดใครจะให้แม่ค้าจัดส่งไปพร้อมต้นไม้ก็ได้นะคะ อันนี้ราคาส่งเนาะเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้ไดเกิลจีนะหนึ่งซองเนี่ยสามารถละลายน้ำได้ถึงสองร้อยลิตรเลยทีเดียวนะคะ เอาไว้กำจัดพวกกลุ่มเพลี้ยกลุ่มแมลงกลุ่มมดนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็วันนี้เรามีบอนมาให้เพื่อนๆได้ดูทั้งบอนเก่าบอนใหม่แล้วก็บอนร่วมสมัยเนาะทุกกระถางทุกสายพันธุ์ราคาเดียวกันหมด ท่านใดอยากได้ต้นไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ต้นแรกกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้หัวนะคะเพื่อนๆเป็นไม้หัว เขามีชื่อว่าเทพนรสิงห์นะคะ เทพนรสิงห์เนี่ยเป็นบอนกัดสี ลักษณะเป็นบอนกาบแบบนี้นะ แล้วก็เวลาเขาโตเต็มฟอร์มหน้าใบจะกัดเป็นสีชมพูอ่าเป็นไม้การกัดสีเขาสไตล์เดียวกับฮกหลงนะคะ การกัดสีสไตล์เดียวกันต้นนี้กำลังกัดสีแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะเทพนรสิงห์ไม้โบราณไม้หายาก ถัดจากเทพนรสิงห์นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่าชินบัญชร ซึ่งตัวนี้เป็นหน้าหวานนะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเอ๊ะทำไมไม้ดูไซส์เล็กเป็นไม้หัวนะคะเพื่อนๆที่เขาผ่านการยุบตัวมาแล้วเนาะแล้วงอกขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ไม้ที่หน้าใบกัดสีแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะชินบัญชรตัวนี้เป็นหน้าหวานนะคะ ส่วนต้นถัดมา ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าพระยาจักรีนะคะ เจ้าพระยาจักรีเนี่ยเขาเป็นบอนป้าย ด้านหนึ่งจะเป็นสีเขียว ด้านหนึ่งจะป้ายสีแดง ซึ่งข้อพิเศษของไม้ต้นนี้คือทั้งกอเขาจะป้ายด้านเดียวกันหมดเนาะ ด้านใดแดงก็จะแดง ถ้าสมมติว่าซ้ายแดงเนี่ยก็จะแดงหมดเลยทั้งกอนะคะเพื่อนๆ วันนี้ตัวเจ้าพระยาจักรีเองเนี่ยแม่ค้ามีน่าจะมีจำนวนนะ น่าจะพอแบ่งได้หกเจ็ดต้นเลยแหละที่ว่าเห็นไซส์กำลังสวยๆนะตัวนี้นะคะ เจ้าพระยาจักรีไม้โบราณหายากเนาะราคา สี่สิบเก้า เท่านั้นเอง เพื่อนๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะ ทักเข้ามาได้ ส่วนต้นต่อมาก็เป็นไม้โบราณนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบยาว มีชื่อว่าสุรเสน ตัวเนี้ยปกติอ่ะเขาจะไม่กัดสีจัดขนาดนี้เนาะ แต่ด้วยที่ว่าหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวไม้ก็จะกัดสีสวย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะหมุนให้ดูเนาะเนี่ยค่ะ เขาแบบกัดสีแบบนี้เลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หน้าใบสวยมากเลยน่าจะมีสองต้นนะคะ ตัวนี้เนาะ น่าจะมีสองต้นนะคะ เนี่ยค่ะ สุรเสนนะคะ ตัวนี้สุรเสนเป็นบอนใบยาว ชื่อเต็มๆก็เหมือนพญาสุรเสนเนาะ แม่ค้าเห็นมีหลายท่านทักมาว่าได้ทำฟอร์มกอไว้บ้างเปล่า อยากจะรับกระถางใหญ่ ฟอร์มกอช่วงนี้ก็กำลังโตนะคะ ใครที่รอฟอร์มกอก็น่าจะเป็นคลิปหน้าเนาะ ส่วนต้นต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นไม้หัวอีกเช่นกัน ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก เดี๋ยวแม่ค้าหยิบให้ดูนะคะ ต้นใหญ่มากเลยตัวนี้นะคะ คือตัวสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขง แล้วต้นนี้เป็นหน้าสวยด้วย หน้าเขาจะขึ้นขึ้นเม็ดเนาะ หน้าจะออกแดงเป็นสองฝั่งโขงนะคะ ตัวนี้บอนหายากแล้วค่ะ บอนเก่าบอนโบราณต้นใหญ่นะคะ เนี่ย ต้นใหญ่มากเลยไม้หัวด้วย เผื่อใครอยากไปไปได้แบบไปอนุรักษ์ไว้เนาะ สองฝั่งโขงเป็นบอนเม็ดนะคะ หน้าใบก็จะเป็นเม็ดแดงเม็ดครามนะคะ แล้วก็เป็นบอนต้นสูงนิดนึงใบไทยนะคะ ต่อมาตัวนี้เป็นบอนกาบ มีชื่อว่าเทพสายลุง ลักษณะหน้าใบไม้ตัวเนี้ย ด้วยความที่เขาเป็นบอนกาบนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะมีพื้นใบเนี่ยสีออกอมน้ำตาลทองนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ยจะเป็นสีเขียว อันนี้คือเริ่มกัดด่าง ด่างลายคล้ายๆพวกขนนกค่ะตัวนี้เนาะ อันนี้จะเป็นหน้าเดิม เป็นหน้า เป็นหน้าเขาเรียกหน้าแผงนะคะ ตัวนี้เทพสายลุงเนาะ ไม้โบราณแล้วล่ะ ไม้หายากแล้วแหละ ส่วนใครที่ยังติดใจใบยาวอยู่อ่าวันนี้ยังมีมาอีกหนึ่งนะคะตัวนี้ชื่อว่า พระนางสุจิตราเทวีเนาะเป็นบอนใบยาวสีส้มกระดูกสีน้ำตาลตัวนี้แตกหน่อเก่งแตกกอเก่งเผื่อลูกค้าท่านใดอยากจะได้ไปฟอร์มไว้อ่าอยากจะไปฟอร์มเองนะคะพวกนี้รากดีรากเดินดีแล้วเนาะสุจิตราสี่สิบเก้าบาทอีกเหมือนกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะรากมาสุดกระถางแล้วนะคะรากเดินดีแล้ว ถัดจากพระนางสุจิตราเป็นไม้แลโบราณเป็นไม้แลตัวเก่าตัวนี้มีชื่อว่าเสน่ห์ดาราลักษณะบอนเนี่ยจะเป็นบอนใบยาวทรงเตี้ยหน้าใบจะเป็นสีขาวอมทองนะคะสีขาวอมทองหรือเขียวตองอ่อนเม็ดแดงตัวนี้เม็ดแดงด่างขาวเวลาเวลาโดนแดดเนี่ยเขาจะกัดพื้นเป็นสีชมพูคล้ายๆกับตัวพันดาวนะคะแต่สีเขาจะเข้มกว่าเป็นกอเก่งตัวนี้แตกกอง่ายนะ อันนี้ก็จะเป็น สุรเสนอีกหนึ่งต้นนะคะตัวนี้เป็นสุรเสนอีกหนึ่งต้นหน้าใบสวยๆสุรเสน ส่วนต้นนี้ค่ะเพื่อนๆตัวนี้คือขวัญดาวใครเคยรับแม่ค้าไปเมื่อปีที่แล้วแล้วใครยังอยู่บ้างนะคะตัวนี้เนาะขวัญดาวอันนี้คือกัดสีเต็มเม็ดแล้วประมาณนี้นะคะกัดสีเต็มเม็ดแล้วไม้ตัวนี้ชอบแดดจัดเพื่อนๆหน้าร้อนเนี่ยจะสวยเขาทนแดดนะเนี่ยค่ะเขากัดสีแบบนี้เลยกัดสีสวยๆนะคะขวัญดาว ถัดจากขวัญดาว มาเป็นนินอายลากันบ้างนะคะอันนี้เป็นไม้หัวสองใบนะคะเป็นไม้หัวสองใบนินอายลาเองเนี่ยเป็นไม้ทรงใบหอก สีพื้นใบเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงกระดูกดำนะคะยิ่งโตเต็มฟอร์มเนี่ยกระดูกยิ่งดำเข้มแล้วก็สีพื้นจะยิ่งกัดสีแดงแจ่มนะคะตัวนี้นินอายลา แล้วก็ต่อมาตัวนี้เป็นคุณหญิงป้ายเขียวนะคะลักษณะเนี่ยจะกลับกันกับเจ้าสาวคือพื้นเนี่ยจะเป็นสีออก ชมพูแล้วจะมีป้ายออกสีเขียวเปรอะนะคะกระจายทั่วพื้นใบแบบนี้นะคะเห็นไหมคะตัวนี้ก็สวยนะคะคุณหญิง แล้วก็ถัดจากคุณหญิง ตัวนี้นะคะคือตัววังทองไม้กระดูกใครที่ชอบไม้กระดูกไม้ประกวดนะคะตัวนี้จะเป็นไม้ที่หน้าใบสีเข้มคือจะเป็นสีแดงสดกระดูกสีดำนะคะตัวนี้เนาะวังทองสวยๆแบบนี้เผื่อท่านใดอยากจะไปลองทำไม้ประกวดเดี๋ยวนี้สนามประกวดก็มีเยอะขึ้นนะคะเปิดประกวดทั่วประเทศแล้วก็ทั้งปีเนี่ยมีสนามเก็บคะแนนเยอะเลยใครอยากจะไปลองดูเชิญได้นะคะเผื่อเราถนัดทางนี้นะตัวนี้นะคะ วังทอง ต้นต่อมาตัวนี้เป็นฟอร์มกอนะคะตัวนี้มีชื่อว่านารีบูรพาซึ่งต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะไม้ป้ายโบราณตัวนี้กัดป้ายกัดพื้นเต็มฟอร์มนี่นะคะนี่คือเด็กๆเขาก็จะป้ายแบบนี้นะ เป็นกอนะคะเป็นกอนะคะเพื่อนๆเนี่ยกระถางนี้เป็นกอเผื่อใครชอบนะคะ อ่ะถัดมาอีก ตัวนี้คือโชคล่ำซำนะคะเพื่อนๆค่ะ โชคล่ำซำ อ่าลักษณะโชคล่ำซำก็จะเป็น เดี๋ยวนะแม่ค้าจะรวบใบให้เพื่อนๆดูยังไงเนาะเนี่ยค่ะ เป็นไม้ใบไทยนะคะ เป็นไม้ใบไทย ถ้าหน้านี้สีจะออกโอโรส จะออกโอโรส ออกสีทองอ่อนๆ อมส้มนะคะ แต่เวลาที่เขาอากาศปกติเนี่ย เขาจะด่างสวยมากเลย จะขึ้นริ้วชมพูขาวเลยนะคะ โชคล่ำซำ ส่วนตัวนี้นะคะ มิ่งมงคลนะ ใครยังตามหาตัวเดิมกันอยู่บ้างนะ ใครอยากเก็บไม้ชื่อเพราะเพราะชื่อเป็นมงคลนะคะ ตัวนี้มิ่งมงคลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูถัดไปก็จะเป็นไม้สไตล์ไม้เตี้ยๆนะคะ ใบกลมๆเป็นไม้ใหม่ๆกันบ้าง มาต่อกันที่ใบกลมนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ค้าก็จะมีตัวนี้เลย ภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ โรสเพื่อนๆค่ะ โรสหน้าสวยๆใบกลมๆ ตัวนี้กำลังกัดชมพูแล้วนะคะ โรสเนี่ยมีไซส์สวยๆอยู่ประมาณห้าต้นนะคะ ทุกต้นล้วนขึ้นลายขึ้นด่างกันหมดแล้วเนี่ยนะคะ ไซส์กำลังพอส่งเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นใหญ่มากเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากแม่พันธุ์ก็คือต้นที่แม่ค้าโชว์เนาะที่เคยโชว์ค่ะ ใบกลมๆราคาน่ารักมากนะสี่สิบเก้าเองนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใหม่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ชื่อฉัตรบวรนะคะ ชื่อฉัตรบวร เป็นไม้ใบกลมป้ายเขียวนะคะ แผงมาจากฉัตรธินกร ตัวนี้นะชื่อฉัตรบวรนะคะ ฉัตรบวร แล้วก็มีฉัตรธินกรด้วยนะคะ ฉัตรธินกรกลมๆเนี่ยแม่ค้ามีอยู่ประมาณ ห้าหก กระถางนะคะ ฉัตรธินกร ฉัตรธินกรเองเนี่ยใบค่อนข้างจะกลมมากเลยนะ แล้วก็ฟอร์มดี ฟอร์มดีใบดก ฉัตรใบสวย ส่วนต้นนี้นะคะบังเกิดเกล้า ตัวนี้ก็จะเป็นไม้แผงมาจากตัวสยามนฤมิตเนาะเนี่ยมีป้ายแบบนี้นะคะบังเกิดเกล้า ไม้ใบกลม ตัวนี้เป็นฉัตรธินกรอีกต้นหนึ่งนะ มีฉัตรธินกร แล้วก็ตัวนี้จะชื่อว่า เมืองพิมายเพื่อนๆ เป็นไม้ใบกลม สีหน้าใบจะออกสีชมพูนะคะ ขอบใบเปิดๆเนี่ยตัวนี้ก็สวยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้หมอสีน้อย หมอสีน้อย นี่ ใครชอบไม้หน้าแดงๆกลมๆนะคะ หมอสีน้อยแม่ค้าทำไว้เยอะเพราะว่าชอบส่วนตัว เป็นไม้ใบกลมกัดสีแดงกระดูกจะนูนๆหน่อยเนาะ มีหมอสีน้อย มีเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ ตัวนี้เกาะเกร็ดเจนสอง ตีใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ชื่อตีใหญ่นะ เป็นไม้ใบไทยนะคะ เป็นไม้ใบไทยหูใบสั้น แล้วก็ตรงกลางกัดแดงขอบใบกัดขอบทอง มีตีใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว อะไรนะชื่ออะไรนะเดี๋ยวแม่ค้านึกก่อน ตัวนี้เยอะเลยค่ะกิตติมาศเจนจิลากิตติมาศเจนจิลาตัวนี้เยอะเลยค่ะ แม่ค้ามีจำนวนอยู่นะเผื่อใครชอบนะคะกิตติมาศเจนจิลาตอนนี้ไม้ก็เริ่มเริ่มจะเริ่มหากันอีกแล้วนะคะพอเข้าช่วงอากาศเริ่มเริ่มปกติเริ่มนิ่งก็ลูกค้าเริ่มทักมาส่วนถาดนี้นะคะเพื่อนๆก็ จะเป็นไม้ประเภทแลตัวเก่าตัวนี้นะคะถาดนี้นะเป็นไม้แลตัวเก่าแล้วก็เป็นไม้ที่สีค่อนข้างเข้มเข้มมากอย่างต้นนี้ต้นแรกนะคะตัวนี้ก็คือตัวธัญบุรีไม่รู้เพื่อนๆลืมหน้าไม้กันไปหรือยังนะคะเป็นไม้ทรงใบหยิกๆนะคะเตี้ยๆเนี่ยสีออกแดงยิ่งแดดจัดยิ่งแดงรูปทรงใบคล้ายๆกันกับพวกอ่าพันดาวนั่นแหละแต่ต้นเขาจะสูงกว่าธัญบุรีนะคะแล้วก็จะมีเทราปตี ตัวตัวเทราปตีเองเนี่ยค่อนข้างจะ น่าสวยทีเดียวนะคะสำหรับต้นนี้เนาะมันเนี้ยแม่ค้ามีเทราปตีอยู่สองต้น เนี่ยค่ะ เทราปตีนะมีอยู่สองต้นซึ่งหน้าใบกระดูกแล้วก็ลวดลายเนี่ยถือว่าสวยทีเดียวตัวนี้นะคะแล้วก็ถัดมาใครชอบไก่ ใครชอบไก่นะคะไก่ของเราเนี่ยเรามีเป็นตัว ไก่พิรุณรัตน์หรือไก่เพชรพิรุณรัตน์นะคะก็ลักษณะหน้าใบเขาจะเป็นไม้หยิกๆอย่างเงี้ยค่ะการกัดสีบนใบก็จะกัดสีชมพูสีส้มอมแสดอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้นะคะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์ มีอยู่ประมาณฟอร์มสวยๆนี่น่าจะสามสี่กระถางนะคะเพชรพิรุณรัตน์เนี่ยฟอร์มสวยๆนี่นะคะชอบแดดจัดตัวนี้ค่ะแล้วก็จะมีไม้กาบตัวนี้ก็จะเป็นพวกปักษาพนาวันนะปักษาวันนี้น่าจะมีอยู่ สองกระถางนะคะปักษาพนาวันหน้าสวยๆมีสองกระถางแล้วก็ ต้นนี้จะเป็นตัวทรัพย์เศรษฐีเนื่องด้วยว่าตู้แดดดีตู้แดดจัดกัดสีแบบสวยมากนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยตัวนี้กัดสีแจ่มมากทรัพย์เศรษฐีแล้วก็ต้นนี้จะเป็นปีศาจลูกตาลแผงนะคะก็จะได้ด้านหนึ่ง ป้ายเขียวแล้วก็ด้านหนึ่งพึ่งน้ำตาลติดด่างด้วยนะคะตัวนี้เนาะ แม่ค้าหมุนให้ดู ปีศาจลูกตาลแผงนะคะแผงเป็นอะไรก็เพ่นแผงเป็นป้ายเขียวอะค่ะ ต้นต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสมบัติสยามสมบัติสยามเป็นไม้ใบไทยป้ายเหมือนกันนะคะสมบัติสยามมีสองกระถางนี่อีกกระถางหนึ่งนะคะสมบัติสยาม ชื่อน้องเพราะมากเลยไม้ตัวเนี้ยเต็มฟอร์มแก่ต้นสวยนะคะตัวเนี้ย สมบัติสยามแล้วก็ อ่า ถัดมาก็จะเป็นตัวเงินแสนตัวนี้ก็จะเป็นไม้หน้าใบชมพูชมพูแบบนี้นะคะเงินแสน อันนี้ก็เป็นลูกตาลแผงแต่ตัวนี้มันจะแบบติดด่างนะคะติดด่าง เนี่ยค่ะ หน้าใบสวย ปีศาจลูกตาล นะคะ ต่อจากปีศาจลูกตาลก็ ตัวนี้ค่ะหมอยอดเดชป้ายน้ำตาลชัดเลยตัวนี้นะคะหมอยอดเดชรู้สึกจะมีสองต้นมั้งปีหมอยอดเดชเนี่ย ต้นนี้ก็จะเป็นตัวรัตนรุ่งเรืองเผื่อท่านใดยังตามหาอยู่นะคะ แลเก่าๆหน้าใบก็ ด่างสวยอยู่นะคะด่างชัดอยู่ตัวนี้เนาะ รัตนรุ่งเรือง มีจอมทัพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ จอมทัพไม้โบราณแล้วไม้แลตัวเก่า ตัวนี้อันนี้เป็นไก่พระเจ้าห้าพระองค์นะคะไก่พระเจ้าห้าพระองค์ต้นนี้ด่างสวย มีไก่พระเจ้าห้าพระองค์ มีตัวนี้นะคะอันนี้เนี่ยค่ะที่แม่ค้าบอกเขาเรียกแลตัวเก่าอันนี้จะเป็นพวกดาริกาดาริกาเองเนี่ยเป็นไม้กัดสีลักษณะการกัดสีเต็มที่เต็มใบอ่ะก็จะคล้ายๆกันกับพวกขวัญดาวนะแต่อันนี้จะมีติดด่างด้วยแล้วก็แม่ค้ามีพันดาวสองกระถางนะคะเนี่ย มีพันดาวสองกระถางคู่นี้ก็สวยเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตมาตรงนี้หน่อย มุมนี้นะคะเผื่อท่านใดเขายังยังยังตามกันอยู่นะคะตัวนี้ที่แม่ค้าจับอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็น สิริมงคลดีนะคะเป็นสิริมงคลดีเผื่อท่านใดชอบไม้กระดูกไม้โชว์เส้นนะคะพื้นจะเป็นสีขาวอมชมพูนะคะตัวนี้ อ่ะและต้นต้นถัดไปนะคะอันนี้จะเป็นตัวที่มีชื่อว่า คุรุเทพบุตรตัวนี้เป็นหน้าป้ายเป็นหน้าชุดที่แม่ค้าตั้งโชว์หน้าปกมาก่อนเนี้ย ก็เนี่ยค่ะ ใบยาวและแข็งมากใบเป็นมันเงาเลยมีคุรุเทพบุตรมีกิจอสูรนะคะ ตัวนี้คือกิจอสูรเผื่อท่านใดชอบเนาะมี อ่ะ คู่นี้นะคะจะเป็นตัว เทพชุมนุมป้ายนอกอันนี้เรียกว่าเทพชุมนุมป้ายนอกนะด้วยความที่ลักษณะหน้าใบเนี่ยมันอยู่ช่วงอากาศหนาวนะก็เลยจะติดเขียวไปหน่อยเนาะ มีสามต้นนะคะเทพชุมนุมป้ายนอกนี่นะคะ เทพชุมนุมป้ายนอก นี่ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆวันนี้แม่ค้าแบบ อด รอจนไม้เขาได้ฟอร์มได้ที่ได้สีอะค่ะถึงมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ชื่อว่ารัชโลธรค่ะ เนี่ย รัชโลธรรัชโลธรเองเนี่ยตัวนี้ติดเอ่อติดป้ายเขียวแล้วติดด่างชมพูแล้วนะคะมีรัชโลธร มีตัวนี้เทพเทวาอันนี้ก็อันนี้ก็สวยถ้าใครชอบไม้สไตล์สีสดนะคะทักมาได้เทพเทวาสีสดจนแบบกลืนป้ายแดงเลยอะกลืนแบบป้ายแดงแทบจะมองไม่เห็นเลยด้วยความที่สีต้นแม่สดมากอะเนาะมีเทพเทวาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีชื่อว่าบัวหิมะนะคะก็คือตัวบัวสวรรค์ ไม่ป้ายแต่กัดสีชมพูกระดูกขาวแบบนี้แทนเนี่ยค่ะเนื้อใบชมพูเลยนะตัวนี้ แล้วต้นต่อมาตัวนี้ก็คือตัวมณีสยาม ซึ่งมณีสยามเองเนี่ยจะเป็นไม้หน้าใบเป็นไม้ใบไทยนะคะ นี่ดูใบใหม่เขาก่อน นี่สวยมากเลยเดี๋ยวนะคะ ใบนี้บังเนี่ยค่ะ หลอดใหม่สวยมากเลย มณีสยามนะคะ แม่ค้าก็ฟึดฟัดมากเลยค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไม้สีชมพูโชว์กระดูกนะคะ ตัวนี้ชื่อริมน่านนะคะ ด้วยความที่ มันเหมือนกับไม้มันยุบเนาะ มันยุบมันลงหัวแล้วมันงอกมาใหม่อะเราก็เลยได้ไม้สีสวยๆแบบนี้เนาะ กระดูกเข้มๆแบบนี้เพื่อนๆรับไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม้พวกนี้ผ่านการยุบมาแล้ว ผ่านการพักตัวมาแล้ว อ่ะ ตัวนี้เป็นกอค่ะ อันนี้คือ มีซับนะคะ มีซับเป็นกอสวยๆอย่างนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะ มีซับนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นไม้โบราณ มีชื่อว่ามหาดไทย มหาดไทยอยู่ในตับกระทรวง พื้นเขาจะเป็นสีน้ำตาลแล้วจะมีจุดละเอียดสีชมพู กระจายเปิดเต็มหน้าใบนะคะ ส่วนต้นถัดมาตัวนี้คือตะเคียนทองค่ะเพื่อนๆ ตะเคียนทอง นี่ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะตัวนี้กาบอยู่ครบ กาบสวยมากนะคะ ตะเคียนทองของเราเนาะ มีตะเคียนทอง มีตัวนี้จะเป็นตัวหงดารุณ ถ้าใครอยากเลี้ยงแบบนี้คือเลี้ยงเป็นกอไปได้เลย เนื่องด้วยว่าไม้อายุดียุบลงตูลงหัวเนาะ พองอกมาปุ๊บเขาก็พร้อมแตกหน่อเลยค่ะ ก็เต็มกระถางไปเลยเนาะ ตัวนี้ก็มีนะคะ หงหงดารุณนะคะ หงดารุณ แต่ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกทรงใบเนี่ย รูปใบเนี่ยจะเป็นแผงใบเหมือนแบบออกแนวใบไผ่หน่อยๆนะคะ ลักษณะก็คือการกัดสีเขาเหมือนหงดารุณปกตินี่แหละ แต่ใบเขายาวกว่า อันเนี้ยเหมาะกับการที่ใส่กระถางดินเผาทรงเตี้ยค่ะ ใบเขาจะห้อยสวยเชียว อันนี้ก็จะเป็นตัวเทพเทวาเนาะ นี่ก็เทพเทวาอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวแม่ค้าหมุนหน้าสวยๆมาให้ดูนี่นะคะ มีเทพเทวาอีกหนึ่งต้น แต่ตัวเนี้ยจะเห็นป้ายเห็นไหมคะ ป้ายแดงจะเริ่มเห็นชัดนะ แล้วก็ต้นถัดมา ตัวนี้ก็คือตัวนพเก้า เป็นแลโบราณแล้วนะคะ ตัวนี้แต่ว่างอกมาใหม่เห็นมันสวยก็เลยหยิบมา เผื่อใครยังยังยังติดอยู่ในนพเก้าเหมือนแม่ค้านะคะ แม่ค้านี่ติดมากเลยนพเก้าทำไว้เต็มไปหมดยุบมั่งรอดมั่ง ส่วนหน้าใบสวยๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้คือมนเทียนทองค่ะ ไม้หัวเนี่ยค่ะ กัดสีส้มกระดูกทองนะคะ ตัวนี้มนเทียนทอง แล้วก็ในถาดนี้ทั้งถาดเลย จะเป็นสุมาอี้นะคะ ทั้งถาดเลยเนี่ยค่ะ ทั้งถาดเลย ฟอร์มสวยๆกัดสีแบบนี้นะคะ ใครที่สนใจจะเอาไปทำฟอร์มกอก็ทักมาได้นะ มีสิบต้นนะคะ สุมาอี้มีสิบต้น แล้วก็ค่อยๆขยับมาด้านนี้อีกเนาะยังมีที่ไม่ได้ยกมาโชว์อีกตัวนี้ก็จะเป็นไม้ใบเงาเงาสไตล์ไม้ใบไทยนะคะเขาคือตัวเจ้าจักรพรรดินั่นเองเนาะเป็นไม้ที่เมื่อก่อนนิยมกันอยู่พักใหญ่ๆราคาต้นไซส์เนี้ยไปถึง สองพัน สามพัน นู่นนะเพื่อนๆเป็นไม้ใบใหญ่ค่ะใบใหญ่ใบเงาใบหนานะสไตล์ใบไทยทนแดดทนฝนค่ะตัวนี้อ่ะส่วนต้นถัดมาอีก อันนี้ก็คือตัวเทพธิดานะคะเป็นไม้กัดสีเทพธิดาเองเนี่ยเป็นไม้กัดสีชมพูใสๆกัดจนหน้าใบใสแบบเพื่อนๆนึกถึงม่านนางพิมพ์อะค่ะกัดสไตล์นั้นเลยเนาะแล้วก็ต้นต่อมา <coughs> ตัวนี้ชื่อว่าเพชรบ้านประทุมนะคะเพชรบ้านประทุมเป็นไม้ใบกลมพื้นแดงป้ายเขียวนะคะสีแดงสดกับสีเขียวสดเนาะ ส่วนเซตนี้นะคะที่เราเห็นใบกลมๆเนี่ยค่ะสีแดงๆเซตใหญ่ๆอย่างนี้นะคะพวกนี้คือเมืองพลนะคะที่เขาตามหากันอะเนี่ยค่ะเซตใหญ่ๆอันนี้แม่ค้าเซตไว้ให้แล้วเมืองพลเนาะ มีเมืองพลนี่นะคะเมืองพลสวยๆอย่างนี้นะ เนี่ย สี่สิบเก้าเท่านั้นเองนะกว่าแม่ค้าจะเลี้ยงได้ใหญ่โตขนาดนี้เนาะ มีเมืองพลแล้วก็อันนี้จะเป็น เดี๋ยวนะคะตัวนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกค่ะ เป็นสีกาญจนาภิเษกหน้าเข้มๆหน่อยใครอยากได้ก็ทักมาเนาะส่วนต้นนี้จะเป็นโรสโรสนะคะโรสเป็นโรสแผงเป็นโรสแผงเป็นเขียวเหลืองค่ะมีสองกระถางหรือสามกระถางนี่แหละโรสอะนะต้นใหญ่ๆแล้วก็เปิด เปิดสวยๆทุกต้นนะคะมีต้นหนึ่งจะออกหน้าออกเข้มหน่อยนะคะ อ่ะใบดำๆนี่พลอยชมพูส่วนต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์ป้ายเขียวเพื่อนๆทักมาได้เลยไม้วันนี้มีประมาณนี้นะคะสนใจต้นไหนอย่าลืมทักกันเข้ามาหาแม่ค้านะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม หก เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม้มีประมาณนี้นะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยกระถางเพื่อนๆสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะวันนี้นะคะแม่ค้าขออนุญาตจบไลฟ์เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ